สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวนาย studio นะครับ ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านหว้านนะครับ อำเภอราศีสไลยนะครับ กู่แก้ว สี่ทิศนะครับ อัปเดต ครับนี่คือพระธาตุนะครับ ธาตุกู่แก้วนะครับ ที่ฝังอยู่ในใต้ดินมาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าปีแล้วครับ สาธุนะครับลูกหลานขอมาเยี่ยมชมมา บริเวณโดยรอบก็จะเป็นป่าครับป่าทึบนะครับ อ่าบริเวณนั้นเป็นวัดของบ้านหว้านนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆ เดี๋ยวครับผมโบบรรยายได้ครับเดี๋ยวพาเบิ่งครับ โอ้โหป่าอุดมสมบูรณ์แห้งครับ ทางไปพระธาตุหกเหลี่ยมนะครับ มีแต่ป่าด้วยพี่น้องเลย บรรยากาศวังเวงครับพี่น้องครับ เพราะว่าผมมาคนเดียวนะครับ มีแต่ป่าเลย สาธุ นี่พระธาตุ บรรยากาศได้ยินแต่เสียงจักจั่นครับพี่น้อง โอ้ มาผู้เดียวแบบ ขนลุกครับขนลุก นี่ครับ แล้วกระจายขุดไปหม่องอื่นก็เลยพอไปเรื่อยๆครับ